เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินนำเสนอเผือกหิมะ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 เริ่มต้นด้วยการเราซื้อเผือกหอมที่เราไปเคาะเคาะเคาะต้องให้ร่วนซุยนะครับแล้วก็ปอกเปลือกโดยไม่ต้องล้างน้ำแล้วเอาทอดส่วนน้ำตาลเนี่ยเราก็ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำหนึ่งร้อยซีซีนะครับเอามาคนคลุกเคล้าให้งวดจนน้ำตาลเนี่ยงวดลงไปเรื่อยๆจากนั้นพอเผือกเนี่ยออกเหลืองเราก็ตักขึ้นแล้วก็เอาเผือกใส่ลงไปในน้ำเชื่อมที่มันงวดแต่เราแล้วเราใส่หอมลงไปด้วยนะครับหอมซอยๆแล้วก็ปิดไฟหลังจากปิดไฟปุ๊บเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้าด้วยกันจนกระทั่งน้ำตาลมันแห้งมันก็จะเกาะที่ตัวเผือกนะครับแล้วมันก็จะเป็นเผือกที่มีลักษณะเหมือนกับหิมะมาปกคลุมเผือก ก็จะหอมอร่อยอ้อลืมไปนะครับต้องใส่เกลือลงไปน้ำตาลนิดนึงนะครับรับรองว่าอร่อยเด็ดสระตีมากเลยนะครับสำหรับสูตรนี้อร่อยจริงๆปังปุริเย่เป้อร่อยมากๆเลยลองไปทำดูนะครับสำหรับเผือกหิมะ ครัวดร.นนท์นะครับ นี่เป็นไงครับรูปร่างหน้าตาน่าทานไหมครับ สำหรับวันนี้คงจบเพียงเท่านี้อย่าลืมไลค์แชร์ด้วยนะครับ